สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุของรอบเมื่อวานนะคะ ก็พัสดุพวกนี้จะส่งวันนี้เลยนะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็สั่งเป็นปังเนยสด1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็สั่งไปเป็นปังเนยสด1ชิ้น กับมีเดียมบันกุเดทามะนะคะ กล่องนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็สั่งไปเป็นชินามอนนะ1ชิ้น แล้วก็เป็นมินิบันอิโมจิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็สั่งไปเป็นเต่าจัมโบ้นะ แล้วก็ยำโรคิตตี้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็ที่สั่งไปอย่างแรกจะเป็นเต้าหู้นะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปาฮาเก๋า มีเดียมบันกุเดทามะสีขาว แล้วก็สีเหลือง แล้วก็เป็นบันอิโมจิ อันนี้เป็นหัวเห็ดนะคะ yamrollคิตตี้ mini bus bun mini bun อิโมจิ แล้วก็ลูกเจี๊ยบค่ะ ตรงนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็ที่สั่งไปจะเป็นปังแผ่นมีหน้านะคะ แล้วก็เป็นปังแผ่นมีกลิ่นนะ แล้วก็เป็นมีเดียมบันกูเดทามะนะคะ มีเดียมบันอิโมจิ3ชิ้นนะคะ แล้วก็มีเดียมแฮมเบอร์เกอร์ ข้าวเกรียบยืดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็สั่งไปเป็นปังเนยสดนะคะ แฮมเบอร์เกอร์มีเดียมนะ มีเดียมบันกุเดทามะ2ชิ้น แล้วก็เป็นมินิแพนด้าบัน1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็สั่งไปเป็นปังเนยสด1ชิ้น มีเดียมแฮมเบอร์เกอร์ มีเดียมบันกุเดทามะ แล้วก็ตัวคิตตี้ แล้วก็มีเป็นมินิบันอิโมจิ มินิบันกุเดทามะ มินิบัตบัน แล้วก็มินิแพนด้าบันค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็มีเป็นเงินทอนนะคะ แล้วก็ไอติมปอมปอมปุลินค่ะ อันนี้เป็นของน้องไม้จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็น้องให้ทำสลามนะคะนี่นะ ก็ใส่ถุงไปให้นะคะ2กระปุกนะคะ แล้วก็เป็นโทริโลคุมะฮันนี่โทสคิตตี้นะคะ แมวดำนะ ข้าวเกรียบยืด2ชิ้นค่ะ มีเดียมบันอิโมจินะคะ แล้วก็เป็นมินิบันอิโมจิ ทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ขอโทษทีนะคะ พอดีกล้องตกนะ นี่ค่ะเป็นมินิบันอิโมจิทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ พัสดุสุดท้ายนี่เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อันนี้น้องเขาให้บีบนะคะ สั่งไปเป็นหัวเห็ดนะคะ อันนี้ แล้วก็เป็นปังยาว เนี่ย แล้วก็เป็นปังปอนนะคะ มินิปังปอนนะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง11 คนมากๆเลยนะคะ